นะครับก็ ขึ้นมาบนชั้นสามนะครับ เอาเจสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้แวะร้านนี้เลย เดี๋ยวต้องไปแวะร้านโน้นก่อน สวัสดีครับอ่าถือไม้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ทุกร้านก็คือคล้ายๆกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ร้านเราส่วนมากอะไรเอ่ย
ก็ มีหม้อมีพัดลมเครื่องฟอกอากาศ
อ๋อ เนี่ยนะครับหม้อหุงข้าวนะครับอันดับแรกเลย
ดูได้เลยค่ะ จ้า
หม้อหุงข้าวแล้วก็พวก
กระทะเครื่องปั่นกระติกน้ำร้อน
อ๋อ นี่พัดพัดพัดลมเอ่อเขาเรียกอะไรแอร์เคลื่อนที่นะ
อ่าแอร์เคลื่อนที่พัดลมไอน้ำค่ะ
พัดลมไอน้ำนะครับแล้วก็เป็นพวก
พวกดูดฝุ่นพวก
หม้อหุงข้าว เครื่องดูดฝุ่นนะครับ
ค่ะ
ราคาก็หลักร้อยนะเนี่ย
หลักร้อยค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะมาดูได้เลย
ราคาย่อมเยาราคาหลักร้อยนะครับ เนี่ย แนะนำนะครับบนชั้นสามนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะครับ
ค่ะ ชั้นสาม
อ่าอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภท
ก็จะมี ซิงค์ล้างจาน
อ๋อมีซิงค์มีซิงค์ล้างจานด้วย
ซิงค์ล้างจาน
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะสองพันสาม
สองพัน สองพันสามนะครับ
ของใหม่นะคะนี่เป็นของใหม่ของมือสองก็ห้าร้อยค่ะ
ครับผม อืมมีทั้งของใหม่ของมือสองของมือหนึ่งนะ
ก็จะมีเตาแก๊ส
เตาหัวเตาแก๊สด้วย
เตาแก๊สแปดร้อย
ครับผม เครื่องทำกาแฟกาแฟนะเครื่องปั่นต่างๆอันนี้เป็นมือสองใช่ไหมครับ
ค่ะ มือสองค่ะ มือสองแต่ใหม่สภาพเหมือนใหม่อะค่ะ
ใหม่กิ๊กเลยนะแล้วก็เป็นพวกอันนี้ก็
ใช่ค่ะสภาพดีค่ะ
หม้ออบหม้อนึ่งนี่
ใช่ค่ะ กระทะหม้ออบ
กระติก กระติกน้ำร้อนนะครับ
ค่ะ
อ่าพัดลมเอ้ย
ปั๊มน้ำ
เตารีดนะครับอ๋อมีปั๊มน้ำด้วยนะ
ปั๊มน้ำค่ะ ใครสนใจมาได้เลยค่ะ ชั้นสาม
มี มีปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำชั้นสามปั๊มน้ำปั๊มน้ำ มือสองนะ
มือสองแต่สภาพสวยมากเลยค่ะ
ครับผมก็เป็นอ่าอยู่บนชั้นสามนะครับเป็นพวกเอ่อพัดลมเคลื่อนที่ อ่าหม้อหุงข้าวนะครับเตารีด อ่าเครื่องทำน้ำร้อนต่างๆนะพัดลมไอน้ำนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ